การบันทึกข้อมูลการปรับปรุงจำนวนอุปกรณ์ สามารถทำการบันทึกข้อมูลได้โดยคลิกไปที่เมนู Engineer Stock Adjust ในหน้าจอนี้นะคะ จะแสดงข้อมูลการปรับปรุงจำนวนอุปกรณ์ โดยจะแสดงข้อมูลสถานะ เลขที่เอกสาร วันที่ปรับปรุงจำนวนอุปกรณ์ ชื่อผู้อัปเดตข้อมูล การแก้ไขข้อมูลการปรับปรุงอุปกรณ์ ข้อมูลเพิ่มเติม การยืนยันการปรับปรุงจำนวนอุปกรณ์ และการยกเลิกการปรับปรุงจำนวนอุปกรณ์ค่ะ ขั้นตอนในการปรับปรุงจำนวนอุปกรณ์ ขั้นตอนแรกให้คลิกปุ่ม New Stock Adjust เพื่อสร้างรายการปรับปรุงจำนวนอุปกรณ์ใหม่ จากนั้นให้ระบุรายละเอียดการปรับปรุงจำนวนอุปกรณ์ ขั้นตอนแรกให้ระบุวันที่ปรับปรุงจำนวนอุปกรณ์ โดยคลิกที่ช่องนี้นะคะ จะปรากฏปฏิทินขึ้นมา จากนั้นให้ทำการเลือกวันที่ปรับปรุงจำนวนอุปกรณ์ค่ะ ต่อไปให้ระบุเลขที่เอกสารในการปรับปรุงจำนวนอุปกรณ์ ต่อไปก็ให้ระบุข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการปรับปรุงจำนวนอุปกรณ์ ต่อไปนะคะให้ทำการเลือก Item Code โดยคลิกไปที่ปุ่มนี้นะคะ ก็จะปรากฏรายการขึ้นมาค่ะ จากนั้นให้ทำการเลือกรายการที่ต้องการปรับปรุง เมื่อทำการเลือก Item Code แล้ว ระบบจะแสดง Item Name และ Unit Name ให้นะคะ จากนั้นให้ทำการระบุจำนวนที่ต้องการปรับปรุง เมื่อระบุข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม Add ระบบจะแสดงข้อมูลให้ที่ด้านล่างนี้นะคะ สามารถทำการแก้ไขข้อมูลได้โดยคลิกที่ไอคอน Edit ค่ะ และสามารถทำการลบรายการได้โดยคลิกไปที่ไอคอน Delete ค่ะ ต่อไปให้กดปุ่ม Save เพื่อทำการบันทึกข้อมูลค่ะ ระบบจะแสดงข้อมูลการปรับปรุงจำนวนอุปกรณ์ให้ที่หัวข้อ Engineer Stock Adjust ค่ะ การยืนยันข้อมูล Stock Adjust นะคะ สามารถทำการยืนยันได้ก็ต่อเมื่อช่อง Approve มีสัญลักษณ์นี้นะคะ ในกรณีที่ช่อง Approve นั้นว่าง แสดงว่ารายการนั้นได้ทำการ Approve ไปเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะทำการยืนยันให้ทำการตรวจสอบโดยคลิกไปที่ Edit Adjust Stock จากนั้นให้ทำการตรวจสอบรายการที่ต้องการปรับปรุงนะคะ ถ้าต้องการที่จะแก้ไขข้อมูล ให้คลิกไปที่ไอคอน Edit ค่ะ หรือถ้าต้องการที่จะลบข้อมูลทิ้ง ให้คลิกไปที่ไอคอน Delete ค่ะ จากนั้นให้ทำการอัปเดตข้อมูล ระบบก็จะทำการอัปเดตข้อมูลใหม่ให้นะคะ จากนั้นให้ทำการคลิกที่ไอคอนนี้นะคะ เพื่อทำการยืนยันการปรับปรุงจำนวนอุปกรณ์ จะปรากฏกล่องข้อความขึ้นมานะคะ จากนั้นให้กดปุ่มตกลง เพื่อยืนยันการปรับปรุงจำนวนอุปกรณ์ เมื่อทำการยืนยันข้อมูลแล้วจะปรากฏสถานะเป็นไอคอนนี้นะคะ จะไม่สามารถทำการแก้ไขข้อมูลได้ค่ะ ในส่วนของการค้นหาเอกสารการปรับปรุงจำนวนอุปกรณ์ เมื่อทำการยืนยันข้อมูลแล้ว ระบบจะเปลี่ยนสถานะเป็นไอคอนนี้นะคะ จะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้อีกค่ะ ในส่วนของการค้นหาเอกสารการปรับปรุงจำนวนอุปกรณ์ สามารถเลือกค้นหาได้ตามช่วงวันเวลาที่ต้องการนะคะ และสามารถจัดเรียงข้อมูลได้ 3 แบบค่ะ คือ
จัดเรียงตามวันที่ปรับปรุง จัดเรียงตามชื่อผู้ใช้งาน และจัดเรียงตามสถานะรายการ เมื่อเลือกช่วงเวลาที่ต้องการค้นหาแล้ว ให้คลิกปุ่ม Show Stock Adjust จากนั้นระบบจะแสดงเอกสาร
การปรับปรุงจำนวนอุปกรณ์
เมื่อเลือกช่วงเวลาที่ต้องการค้นหาแล้ว ให้คลิกปุ่ม Show Stock Adjust จากนั้นระบบจะแสดงเอกสารการปรับปรุงจำนวนอุปกรณ์ตามช่วงวันเวลาที่เลือกค่ะ ในการแสดงรายงานการปรับปรุงจำนวนอุปกรณ์ สามารถทำได้เมื่อรายการนั้นมีสถานะ Approve หรือ Cancel เท่านั้น โดยคลิกไปที่ Show Adjust Stock จากนั้นจะปรากฏหน้าจอ Engineer Show Stock Adjust นะคะ จากนั้นให้กดไอคอน Print Stock Report ระบบจะแสดงรายงานการปรับปรุงจำนวนอุปกรณ์ให้นะคะ สามารถกด Print ได้ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถบันทึกข้อมูลการปรับปรุงจำนวนอุปกรณ์ของโรงแรมได้แล้วค่ะ